เริ่มต้นเดือนมีนาคมนี้มาเราก็เจอพายุฤดูร้อนเลยนะครับแล้วมาตรงกับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ซะด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นใครมีแผนออกจะไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยจะต้องเตรียมตัวรับกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนติดตามรายละเอียดกันในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีครับ เปิดเดือนมีนามาก็เจอกับพายุฤดูร้อนกันเลยนะครับ ซึ่งครั้งนี้จะส่งผลกระทบอยู่บริเวณตอนบนของประเทศตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันพรุ่งนี้ครับ ตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างลงมาทิศทางลมยังแปรปรวนอยู่นะครับ เพราะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ และยังมีลมตะวันออกกับลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ในขณะที่ช่วงกลางวันมีอากาศร้อนโดยทั่วไปก็จะทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อนได้ ซึ่งก็จะมาในลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมทั้งฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วย ส่วนทางใต้ตอนนี้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมอยู่มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่ง ตกไม่หนักแต่ยังตกต่อเนื่องได้เรื่อยๆทำให้อากาศร้อนอบอ้าวจากไอฝนและแรงแดด อาจทำให้มีไข้ได้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ส่วนสภาพอากาศรายภาคช่วงนี้ ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีพายุฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค อุณหภูมิเฉลี่ย สิบเจ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าอากาศเย็น ส่วนกลางวันจะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัว และมีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิเฉลี่ย สิบเก้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีพายุฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่ง ที่พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนที่กรุงเทพและปริมณฑลจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ระหว่างวันอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศยังอยู่ในเกณฑ์ดี ต่อกันที่ภาคตะวันออกครับ ช่วงนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่ง แถวแถวนครนายก ปราจีนบุรี และฉะเชิงเทรา ระหว่างวันอุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรได้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอากาศจะร้อนในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่างวันอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมามีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันอากาศจะร้อนในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่างวันอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรครับ ฝนตกแดดออกมีหมอกบอกได้ทุกเวลา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ